ไปหาหญิงน้อย ทุกคนก็หมายปอง
พี่ใบอยู่ไหนก็ไม่รู้ พี่ละมัวช้า
หญิงน้อยหลานสาวของคุณหญิงบาน
เสียเวลา
หญิงน้อย
แย้ม
สวัสดีจ้า
พี่ชายใหญ่ ไปไหนมาจ๊ะเนี่ย
แต่งตัวสวยจังเลยอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอจ๊ะ
ฉันไม่ได้ชมเธอจ้ะฉันชมคนนี้
ไปทำอะไรมาเหงื่อแตกเต็มตัวเชียว
ก็พี่รีบวิ่งมาหานี่แหละพี่มีเรื่องจะมาบอก
อ๋อต้องเป็นธุระสำคัญแน่ๆมีอะไรเหรอจ๊ะ
คือพี่อ่ะ เก็บความในใจเนี่ยมานานมากแล้วมันถึงเวลาแล้วที่พี่จะต้องบอกเจ้า คือว่าพี่อยากจะบอกว่าพี่ชายใหญ่คนเนี้ย พี่ชายใหญ่คนเนี้ย มันถึงเวลาแล้วพี่จะต้องบอกว่าพี่อ่ะโอ๊ยมันจะได้พูดไหมเนี่ย
กูกำลังเขินอยู่เป็นผู้หญิงจริตหญิง
พี่อยากจะบอกว่าพี่ชายใหญ่คนเนี้ยรักหญิงน้อยมากๆเลยจ้ะ
กรีดออกไหมล่ะ
แล้ว เจ้ารักพี่บ้างหรือเปล่า
พี่ชายใหญ่ มาบอกรักผู้หญิงกลางลูกกลางทางแบบนี้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ ฉันน่ะเป็นผู้หญิงฉันก็อายเขาเป็นเหมือนกันนะ
เออ
ถ้าพี่รักฉันจริง พี่ก็ไปสู่ขอฉันกับคุณลุงคุณป้าสิจ๊ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออจริง
ชัยโยคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ผมจะแต่งงานแล้วผมจะแต่งงานแล้ว
น้อยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่าฉันไม่ได้ชอบเขานี่
หญิงน้อย
ก่อนเถอะนะ
หญิงน้อย
เอ้า
โอ้โห
พี่ชายเล็ก
โชคดีจริงๆเลย
ไปไหนมาจ๊ะเนี่ย
อ๋อ ก็จะเดินมาแถวนี้แหละพอดีว่าโชคดีเจอหญิงน้อยพอดีเลย ก็นี่จะไปไหนกันจ๊ะ
อ๋อกำลังจะไปตลาดนะจ๊ะ
จ้าจ้า
อ๋อ จะไปตลาด
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวมีเวลาสักแป๊บหนึ่งไหม พี่มีเรื่องจะคุยกับหญิงน้อยสักแป๊บเดียวเอง
พี่มีอะไรพูดมาได้เลยจ้ะ
หญิงน้อย หญิงน้อยรู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้หญิงน้อยโตแล้วนะ โตเป็นสาวแล้ว พร้อมที่จะมีแฟนได้แล้ว ว่าแต่หญิงน้อยมีแฟนหรือยังเนี่ย
ยังไม่มีหรอกจ้ะ
ยังไม่มีแฟนด้วย โอ้โห ดีเลยหญิงน้อย เพราะว่าหญิงน้อยเนี่ยรู้หรือเปล่าว่ามีคนเนี่ยเขาแอบชอบหญิงน้อยอยู่ด้วยนะ
ใครเหรอจ๊ะ
คนที่ชอบหญิงน้อย ก็คือพี่ชายเล็กเองจ้ะ
ทำไมสวยขนาดนี้
สวยมาก วันนี้น้องบูสวยที่สุด
ทำไมอ่ะ พอพี่บอกรักปุ๊บทำไมหญิงน้อยเงียบไปล่ะจ๊ะ
คือว่าฉันตกใจนะจ๊ะ ฉันเป็นผู้หญิงนะพี่จะมาบอกรักแบบนี้ได้ยังไงกัน
แล้วหญิงน้อยไม่รักพี่หรือไง
ถ้าพี่รักฉันจริงก็ไปขอฉันกับคุณลุงคุณป้าสิจ๊ะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
ถ้าว่าพี่ขอกับคุณลุงคุณป้า คุณพ่อคุณแม่ของพี่ เขาจะยกให้พี่ใช่ไหม ได้เลย รอพี่ก่อน เดี๋ยวพี่จะไปขอเดี๋ยวนี้แหละ
โชคดีนะ
หญิงน้อยเดี๋ยวก็ตีกันตายหรอก
นี่ถึงเวลานั้นน่ะค่อยตัดสินใจอีกทีแล้วกัน
ไม่พูดอย่างนั้นน่ะ
เอาเลย
จะทำยังไงได้
สวัสดีครับ
พี่ใบ
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียง
โหเป็นไง
แหมพอเจอคนที่ชอบทำไมเสียงเป็นอย่างนี้
มึงนะเสียงยิ่งกับข่าวอีกอีหาจิต
เสียงแกน่ะเป็นอะไร
เออ
เขาน่าเอ็นดูไง
จ้า
หญิงน้อยครับไอ้ใบมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
พี่ใบจ๋า
รับรางวัลก่อน
ได้
รับรางวัลกันจ้ะ
รับรางวัลก่อน
มาเป็นแผงปลาหมึกเลย
แหม
ทำไมล่ะ
เข้าใจเปรียบ
แหมควาย
มึงอิจฉาเขาละสิ
ขอบคุณครอบครัวอานะคะขอบคุณคุณแม่นะคะ
อันนี้มาเป็นแผงนะแต่กูนี่มาเป็นตัวตัว
ขอบคุณยายปองนะคะ
ทีละอันสองอัน
ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณพี่ตุ๊กตา
พูดอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
น้องนะคะ
ขอบคุณที่มอบรางวัลมาให้ทางออนไลน์นะครับ
ขอบคุณด้อมคู่ใจริมลุงนะคะ
จิ้มดีๆนะครับเดี๋ยวนมเมียผมแตกนะครับผม
บ้าเนี่ยไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอกเป็นผัวเมียกัน
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เมียครับอดีตเมียครับอดีต
ไม่ใช่
เพิ่งเลิกกันเมื่อกี้นี้ครับผม
รูมเมทหรอก
ลุง
เพื่อนร่วมห้อง แม่ยกกูไม่มาว่ะ
ไปไหนอ่ะ
สงสัยไปวัดไร่ขิง
ไปทำอะไรหรอ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เห็นไปบ่อยจังไปทำนี้อะไรกันมา
พี่ใบจ๋า
มีเรื่องคุยด้วยครับเอาดิ
เอ่อ
ได้
ได้ได้
เอาดู ใบ
อะ
ใบรัก
อีน้อย
ว้า น้อยไหมครับไอ้ใบมัน
แล้ว
ใบรักหญิงน้อยครับ
อีน้อย
มันรักหญิงน้อยเหรอ
ใช่ครับ
อายอายแม่
นี่มองอะไร
มันมอง หญิงน้อยครับ
มองหญิงน้อย
ไอ้จังไร
มึงมองต่ำจังนะ
มองหญิงน้อยครับ
ของหญิงน้อย
มึงก็มองสูงๆสิไอ้เด็กเฮีย มึงมองต่ำ
มึงก็ชอบมอง
แกมอง
มันมองมันพาลุงมองลูก
นี่ คนเลี้ยงเป็นยังไงเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะตามเขาเนี่ย
นะครับไออีน้อยครับ
หญิงน้อย
น้อย
หญิงน้อยไม่ขอตอบกันแล้วกันนะแต่ว่าหญิงน้อยนะมีของขวัญที่จะมอบให้กับพี่ใบด้วยละจ้ะ
อะไรครับ
นี่เป็นดอกไม้
โอ
หญิงน้อยทำเองกับมือเลยนะ
โอ้
อุ้ย เก่งจังเลยคุณหญิงน้อย
อุ้ยติดดอกไม้ด้วย
ว่านะ
น่ารัก
อุ้ยใบเหมือนตุ๊ดเลย
ดูสิเนี่ยแก้มแดงแดง
เดี๋ยวมึงจะเอาไปเป็นผัวหรือมึงจะเอาเป็นเพื่อนสาว
ผม
กูงงแล้วเนี่ย
อยากมีเพื่อนอ่ะ
อะไรครับ
ถ้ารักหญิงน้อยจริงๆ ไปขอหญิงน้อย
เอ้
เอ้ย
ย
ทำอะไร ตายแล้ว
ไม่ได้นะครับคืออยากแต่งงานกับหญิงน้อยแหวน
อ๋อสวมแหวน
สวมแหวนครับ
ตายแล้วพี่ใบอย่าไป
โอ้ โห
กำไรอยากจะซื้อกำไรไปมั่นหญิงน้อยด้วยกำไร
พูดจริงหรือเปล่า
อุ้ย
ถ้าอย่างนั้นไปสู่ขอหญิงน้อยกับคุณลุงคุณป้านะจ๊ะ
ครับ
หญิงน้อยจะรอนะ
หญิงน้อยไปครับ
ไปลูก
ไป
กลับบ้านไปค่ะ
ไปสัญญากับพ่อว่าจะช่วยล้างจานใช่ไหม
ครับ
อะไรลูก
ไอ้ยาไอ้ยา
อะไรลูก
อ๋ออีน้อยไอ้ไป
เองจะขึ้นไปขอหญิงน้อยไม่ได้ลูกคุณนายเขาสั่งให้เรามาขึ้นเรือนใหญ่ลูก
ไม่ได้ ไป อย่าดื้อสิลูก
เลี้ยงลูกตามใจเนี่ย
ไอ้เมิร์ฟ
อะไร
คุณนายเขาสั่งว่าไง ห้ามขึ้นเรือนใหญ่
สั่งว่าอะไร
เออ
กฎเขามีไว้อะไรกฎให้มีไว้แหกกูเนี่ยจะเป็นคนแหกกฎ ไปขอหญิงน้อยกับพ่อไป
มันจะดีไงเฮ้ย
ไปกูขอไอ้นั่น
ไอ้เมิร์ฟเตอร์ตามใจเจ้าใบ แม้แต่กฎของคุณ